สวัสดีค่ะทุกคนแอลสุลิตานะคะ วันนี้ในช่วงของมากับแอลค่ะแอลพาทุกคนมาที่ร้านนี้ InFresh ค่ะ เราจะได้มาสดชื่นกันตามชื่อร้านเลยนะคะทุกคน ร้านนี้เปิดมาไม่นานค่ะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือ smoothies ต่างๆ คือมี smoothies ทั้งแบบที่เป็นแบบ vegan ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นแบบปกติก็มีทั้งแบบใครที่ชอบแบบโปรตีนต่างๆนะคะ มีด้วย อันนี้ signature ตัว signature ที่เราสั่งมาวันนี้เราสั่งตัวนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าสั่งมาเป็นแบบไม่ใส่กรีกโยเกิร์ตมันจะได้เป็น vegan แล้วก็สามารถเลือกนมได้ที่เนี่ย คือเรียกได้ว่าเป็น healthy จริงๆ เพราะว่าเขาใช้นม คือถ้าเป็นนมวัวจะเป็นนม low fat แล้วก็มี almond milk นะคะ แล้วก็มี oat milk ให้เลือก ซึ่งดีมากเลย แต่ละอันคือแบบดูสดชื่นมาก ดูสิ แล้วก็เราได้สั่งอันนี้ไปด้วยนะคะ ตอนแรกอะเลือกยากมากเลย คือมันตัดสินใจไม่ได้เพราะทุกอย่างมันน่ากินมาก แล้วทีนี้แอปเปิลเห็นอันนี้เราก็เลยอุ๊ย เป็นเซตดีกว่า ตอนแรกเห็นอันนี้ด้วยแหละ <laughs> คือเข้าใจไหม เข้าใจแบบโอ้อยากกินทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้แอลก็เลยสั่งเป็นเซตนี้มาค่ะทุกคน อันเนี้ย199 บาท ตัวเนี้ยที่แอลสั่งอันเนี้ยจะไม่มีนมนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากใส่เป็นนมแล้วเป็น vegan ใช่ปะมันก็จะมีเมนูนี้แค่ไม่ใส่กรีกโยเกิร์ตนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีingredient ต่างๆเพิ่มเติมนั่นเอง เดี๋ยวเรามาชิมกัน ส่วนตัว toast ค่ะ ถ้าใครกิน vegan เหมือนแอลนะคะ ก็ทางร้านทำเป็น sourdough ให้ได้ค่ะ แต่แอลไม่เคยกิน sourdough กับผลไม้นะ เดี๋ยวลองดู <laughs> น่าสนใจมาก ยังแบบร้อนๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ เมื่อกี้ทีมงานสั่งอันนี้นะคะ ซึ่งเราก็สั่งแบบไม่ใส่กรีกโยเกิร์ตมา อันนี้ชื่อว่า Very Mixed Berry Dusty Blue เอ้ย ใช่ไหม Dusty Blue เป็นผลไม้ คือจริงๆผลไม้สีอันเนี้ยมันเรียกว่าเป็นผลไม้แบบอยู่ในโหมดแบบโหมด purple อะโหมดแบบผลไม้สีน้ำเงินสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานชิมของคนอื่นก่อน ตรึง อันนี้จะไม่มีความหวานเลยแต่ว่าจะมีซอสนะคะ ที่เขาใส่มาด้านล่าง จะมีความหวานอยู่นิดนึงเฮ้ยผลไม้จะเต็มมากอะมันต้องดูดกับอันนี้จริงๆ ทุกคนเอาว่ามันเข้ามาก คือตอนแรกเอาลองดูดแบบว่า ไม่กินตรงนี้เข้าไปก่อน ความ mix berry อะปืดมากเลย เพราะว่าเขาใช้ผลไม้แบบสดมากทุกคน แต่ว่ากินกับอันนี้แล้วมันไม่หวานนะคะ คือมันนัวกำลังดี คือความหวานมันกำลังดีมากเฮ้ยจอยๆอ่ะ จะดูของทีมงานหมด ทีมงานมองผ่านกล้องแล้วเนี่ย สดชื่นมากเลย feel มันเหมือนแบบ ความ berry อะทุกคนนึกออกไหมคะความ berry ที่ไม่ใช่ strawberry นะมันจะเป็นความแบบเหมือน มันจะมีความเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวเหมือนคล้ายๆบ๊วยอะคล้ายๆพลัมอะ feel ประมาณนั้นอะ โอเคเลยคืออันเนี้ยแนะนำให้คนแล้วก็เคี้ยวไปด้วยเพราะว่าถ้าเราดูดแต่อันนี้อย่างเดียวใช่ไหมคะเพราะว่าของแอลอะ เราไม่ได้ใส่แบบเราไม่ได้ใส่กรีกโยเกิร์ต ฉะนั้นแล้วนะคะมันความนัวมันก็จะมีจากตรงนี้นะคะแล้วก็มีนมที่เขาใส่เข้ามา ซึ่งพอเรากินอันนี้แล้วมันเคี้ยวแบบกรุบๆความกรุบในที่นี้มันเหมือนคล้ายๆแยมแต่ texture มันแบบ texture ไม่เหลวเท่าแยมอ่ะดีมากดีมากเลย ต่อที่อันนี้ ทารานนี่ครับอันนี้นะคะ very strawberry อันนี้คือไม่มีนมนะคะแอลชอบอันนี้ คือมันเหมือนเป็นทุกอย่างที่เราชอบเกี่ยวกับ strawberry แบบว่า strawberry อบแห้ง strawberry สด strawberry เย็นๆนะคะใส่เข้ามา นี่เดี๋ยวเรามาชิมกันอันนี้แอลก็สั่งแบบ no syrup เลยนะคะ ที่ร้านเนี้ยจะทุกอย่างจะเป็นสุขภาพเลยค่ะเขาเน้นย้ำเรื่องนี้มากๆแล้วก็ingredient ที่ใช้คือแบบสดมากถ้าทุกคนเห็นบรรยากาศของร้านคือน่ารักเนาะนั่งแล้วเหมือนอยู่ในบ้านเลยอะแล้วก็เขามีปลั๊กนะคะมี Wi-Fi ให้ด้วยสามารถมานั่งทำงานชิลๆได้เลยนะคะมันอิ่มอร่อยได้กับแบบพวก toast พวกนี้ แบบ strawberry แบบ strawberry แบบจริงๆอ่ะ สดชื่นมากทุกคนเป็น strawberry ที่แบบว่ามีความเปรี้ยวความหวานแบบลงตัว ใครที่ชอบกิน strawberry เหมือนแอลนะต้องมาจัด ขอลองนี้ ใช้นิ้วหยิบ อุ๊ย strawberry กรอบอร่อยมากเลย อร่อยมากเดี๋ยวเราจะมาลองชิมอันนี้ เป็น strawberry crunchy ค่ะซึ่งมันเป็น strawberry สดจริง นี่ตอนแรกที่เจ้าของร้านสุดสวยบอกตอนแรกคิดว่าเป็นแบบ crunchy แบบว่า เป็น ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น strawberry มาอาทางอันอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยอ่ะ เข้าใจคำว่า very strawberry แล้วอ่ะ สดมากอร่อยมาก ตอนนี้เอาบอกเลยว่าคนที่ love strawberry นะ ได้มีกรีดเราจะมาต่อที่อันนี้ เมื่อกี้ crunchy ที่เอาบอกก็คืออันนี้ มันดีมากเลยนะทุกคน เพลินเลยอะ ครั้งแรกของ การกินขนมปัง sourdough กับผลไม้คือปกติอะถ้าเป็นอะโวคาโดมันอยู่ในหมวดผักเนาะใช่ปะเรากิน sourdough กับอะโวคาโดอะ แต่อันเนี้ย กับผลไม้ ขอชิมแยมตรงนี้ก่อนนะคะ ชุง แล้วทุกอย่างเขาจะเป็นแบบ homemade อะทุกคนวิมันไม่เหนียวเกินไปเห็นไหมคะ กำลังดี อร่อยมาก คือมันเป็นแยม strawberry ที่เป็นแยม strawberry แบบกินเข้าไปแล้วรู้สึกมันเป็นผลไม้แท้ เป็นแยมผลไม้แท้อะเข้าใจไหม แอลเชื่อว่าหลายๆคนอะเคยกินแยมผลไม้มา แต่แอลว่าที่นี่แตกต่างมากค่ะ จากที่แอลเคยกินนะคะ เฮ้ยมันดีมากเลยทุกคน
มีตัวแบบอุ่นสด
อุ่นมาร้อนๆเลยค่ะ ดึง ชุบ เฮ้ย หอมมากเลยอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้มีความหอมมากเลยอะค่ะ ไม่รู้เขาทำอะไรแต่ว่า ตรงเนี้ย มันทำให้sourdough แบบว่ามีรสชาติที่แบบแตกต่างจากที่เคยกิน เฮ้ย หอมแบบจึ้งมากเลยอะ อย่างนี้ คืออยากให้ทีมงานลองชิมความหอมแบบจึ้งนี้ของขนมปัง sourdough ที่นี่ ทีมงานต้องลองนะ
ๆอืม
หอมอะไรไม่รู้
อืม เข้ากันได้ดีมากเลย
หุยอันนี้เปิดประสบการณ์การกินขนมปัง sourdough กับ strawberry กับผลไม้แยมอ่ะ คือแยม strawberry แบบเหมือนแบบ 100% ที่แท้ true ทุกคนเข้าใจไหมเราเชื่อว่าทุกคนเคยกินแยม strawberry แล้วมันไม่ใช่อย่างนี้ มันแบบมันจึ้ง อันนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะคะ เพราะมันจะกรอบแค่แบบตรงขอบๆแต่ขอบๆเขามีรสชาติด้วยทุกคนมันจะมีความแบบ ความหอมๆหรือมันจะมีความแบบเหมือนเค็มๆนิดนึงแต่เค็มๆนิดนึงในที่นี้มันไม่ใช่เค็มแบบเกลือนะคะทุกคน มันเป็นความลงตัวที่บอกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่อร่อยมากเลยอ่ะ
เพลินๆเลยนะ
เพลินมาก ร้านนี้อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ ถ้าใครมานะคะสามารถจอดรถได้นะคะที่ตรง Ekkamai ซอย8ใช่ไหมด้านข้างนะคะหรือจะเข้าไปจอดในบิ๊กซีก็ได้ค่ะทุกคนแล้วก็เดินมา ร้านอยู่ไม่ไกลจากบิ๊กซีอยู่ข้างๆเลยติดกันคือดีมากทุกคนแนะนำเลยนะคะใครที่ชอบกิน smoothies ใครที่ชอบกินนี่ขนมปัง toast แบบนี้พลาดไม่ได้จริงๆมีอีกหลายเมนูมากๆเลยเดี๋ยววันไหนเอามีโอกาสมาอีกนะจะมาลองเมนูอื่นๆด้วยและอย่างที่บอกนะคะมีปลั๊กมี Wi-Fi บรรยากาศร้านน่ารักและดีมากโปสเตอร์หนังต่างๆปีที่เรายังไม่เกิดเลยนะนี่ <laughs> เราก็มีหนังสือค่ะเมื่อกี้แอลไปลองดูหนังสืออะมีเล่มหนึ่งเปิดฟึบมา มีตั๋วเครื่องบินด้วยแต่ใช้แล้ว ตกใจมากตกใจ ตกใจมากแล้วก็นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมมีเกมให้เล่นด้วยมันน่ารักมาก และเมนูที่นี่นะคะมีบางเมนูเป็นแบบภาษาฝรั่งเศสเชื่อว่าเจ้าของร้านน่าจะรู้จักภาษาฝรั่งเศสด้วยนะคะ แจกันเอยต่างๆเอยคือ รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติคือมันมีความเขียวและมีความสีน้ำตาลอะเหมือนต้นไม้อะค่ะทุกคนชอบมากเลยจะไม่ fresh ได้ไงถูกปะใครที่เคยลองร้านนี้แล้วนะคะ ชอบเมนูไหนลองคอมเมนต์มาบอกแอลข้างใต้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแอลจะพาทุกคนไปไหนเดี๋ยวเราติดตามนะ วันนี้แอลขอตัวไปจัดก่อนไม่ไหว อร่อยสุดปังมากค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะกับร้านนี้กับ InFresh เรามา Fresh ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย